<laughs> เอาเลยจัดการเลย อืมอยู่อย่างเงี้ย ท่านผู้ชม หลังที่สาม ที่หลังที่สี่ครับผม โอเค <laughs>
อยู่
เออ
อยู่แล้วแทบมองไม่เห็นเลย
เออตาดีเนาะ เห็นไหมผู้ชมนู่นทางไหน ตัดแล้ว แต่คึม อร่อยไหมเล่า <laughs> หายเหนื่อยเนาะ วันนี้เดินเข้าไปแล้วครับผม ไปหาตีมิมกันไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยว ไปเรื่อยๆครับผม วันนี้มากันสามคนครับ มากันสามคน ใช่ไหม โหน้ำยังลึกอะ เนาะ ดูดิ ไปเดินทางต่อครับผมยังไม่เจอ ครับไปต่อครับผม เราต้องตามเขาอย่างเดียว <laughs> ตามผู้นำอย่างเดียวเลย เขาปลูกกระถินได้งามเนาะ ฮะ เขาปลูกกระถินงามงามเนาะ ก็ดูที่งามจะตายเนี่ย ก็ปลูกอย่างอื่นไม่เห็นงามเลย ยังเช้าอยู่เลยครับสองโมงกว่าเอง อากาศยังไม่ร้อนเท่าไหร่ โอ้โหมีแต่หิน มีแต่ปูนที่เขาเอามา เขาเอามาทุบแล้วเขาก็เอามาทิ้งไว้นี่ หินเก่า เป็นปูนเก่าครับ ปูนเก่าๆ เป็นแท่งปูนเก่าๆที่เขาข้างนั้นแล้วเขาก็มาทิ้งถมถมถมที่ จะเจอไหมเนาะมี อ่ะเดี๋ยวหา หาไปเรื่อยๆครับดูสิเหมือนรก ครับผู้ชมมีรอยหนูด้วย เห็นไหมมันกัด หนู มันกัดไว้ ดูสิมันกัด มันกัดต้นนี้เนี่ย แต่มันไม่ใช่อ้อยนะ เขาไม่มีอะไรกินแล้วก็กินต้นนี้แหละ เนี่ย มันคล้ายๆอ้อยแต่จะมีรสชาติหวานเหมือนกันเนาะ มันก็จะมีขนด้วย ต้นนี้จะมีขน ไม่รู้จะคันหรือเปล่า <laughs> คล้ายๆอ้อยครับหนูชอบมาอาศัยอยู่แบบเนี้ย เพราะที่นี่เขาไม่ได้ทำนาแล้วก็มีดงมันอยู่ข้างหน้านี่ เดี๋ยวหาทางหนูก่อน อืมนี่เป็นลำราง ถ้าหนูจะเดินก็เดินนี่แต่ลำรางนี่แหละ เนี่ย หน้าดักอยู่ เห็นไหม เป็นลำรางเข้าไปข้างในนู้น ครับผู้ชมเดินมา เดินมาก็นานแล้วยังไม่เจอมิมเลย ว้ายเจอมดแดงเขาแล้ว ดูมดแดงกัดเต็มเลย เดี๋ยวผมเอามดแดงออกก่อน
อะไรพี่ บ่นเลย
เจอไหมล่ะ
ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอมิมเลย เจอแต่มดแดงกัดเต็มเลย โอ้โห ดู ต้นข่อย ต้นข่อยเพียบเลย น่ามีนะผึ้ง โผล่ป่ามันแล้ว เจอไหมโน่เนี่ย ไม่เจอเลย ชมเก็บดอกไม้มาฝาก เก็บภาพดอกไม้มาฝากครับสวย สวยๆดิ ดอกอะไรก็ไม่รู้ สวยเนาะ นี่ ดอกอะไร เนี่ยต้น ต้นอะไรเนาะ เออเก็บภาพ บรรยากาศมาฝากกับผม ยังไม่เจอเลยมิมอะ <laughs> เดินมาชั่วโมงยังไม่เจอเลย เดินไปเรื่อยๆครับไปตามลำห้วยตามป่าไปเรื่อยเลย รกมาก ไป ไปต่อครับผม เมื่อกี้เจอดอกไม้เลยถ่ายมาให้ดูครับ เนี่ยผู้ชมเดินเข้ามาแล้วมันเจอผักกูด เต็มเลย แต่ไม่ค่อยมียอด ดูสิ ไม่ค่อยมียอดเท่าไหร่ มันต้องมีหน้าฝนหรือเปล่าครับผม
ไปพี่ว่าไง
ผักกูด เห็นไหมแต่มันไม่ค่อยมียอด
อืมเจอแล้วหลังนี้
ฮะ
เจอแล้วเออ
ไหนอะ
นี่
อ๋อ เจอมิ้มเจอมิ้มแล้วครับผม
มีไฟไหม ไฟ
ไหนอะ
เห็นไหม
อ๋อ
ไปเลย
เจอแล้ว
เอาไป
เห็น ข้างในนู่น ไม่ได้ดูหรอก มาก็มาเจอเลย ดูดิ เห็นไหม ครับ มีเอามาแค่นั้นนะนะ ไม่เอาอันใหญ่ๆเลยแล้ว เป่าใหญ่เลย ก็ดับอะสิ มันน้อยจัด เอาไปลนครับผม
เพิ่งจับแน่เลยว่าเพิ่งจับพี่
ฮะ
เพิ่งจับ
ไม่มีหัวน้ำเหรอ
นี่จะล้างแล้วมั้ง
อืม จะล้างแล้วครับผม ตัวอ่อนไหมล่ะ แก่แล้ว มันแก่แล้ว ดูรังก็รู้แล้ว
เพิ่งจับ
ฮะ
เพิ่งจับ
เพิ่งจะจับเหรอ
อืม มี
เอาปะล่ะ
มีคมๆอ่ะ
เอาปะ
เอาก็ ไหนก็ไหนแล้ว
ระวังนะมีด จับเลย
นี่นี่ อันนี้ก่อน
อย่างกระต้อย <laughs> ยังดียังเจอครับ
อือ
หล่นไปแล้ว มีดคมนะจ๊ะ
หลังเพิ่งจะจับ
ว้า หลังหลุดไปแล้ว
หลังมันเพิ่งจะจับ
อะไร มันเพิ่งจะจับเหรอ เพิ่งเพิ่งมาเกาะหัวน้ำยังมีหน่อยเดียวเอง หัวน้ำหน่อยเดียว ไม่มีรังเลย ได้ได้ ได้ถังติดนึง
ไปดีๆดับไป ยี่ดับไปดีๆ
เอาถือ เดี๋ยวดับไฟก่อนครับ งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวจะลาม หน้าแรงด้วย ครับเรียบร้อยไปหนึ่งรังครับผม ไปหาต่อครับ <laughs> หากระพันแมว พันน้อย นู่นตัวอะไรอยู่บนนู้นเนาะกระรอกกระทิกเหรอ กระทิกอยู่บนนู้นเนาะ เห็นว่านั่นน่ะดำๆ เห็นไหมผู้ชม ไหนวะใช่ไหม หรือไปไหนแล้ว อยู่บนนั้นแหละไปไหน ฮะ เห็นไหม ตรงกิ่งไม้ผุๆอะไร หรือไปแล้ว หน้าหมีเนาะ ว้ายเหยียบมา โอ้ย อะไรวะ ล้ม หกล้มเหยียบไม้ผุ ครับเจออีกรังแล้วครับผม ดูดู เห็นไหม ใช่ไหมวะ น่าจะใช่นะเห็นไหมผู้ชม ใช่ไหมนะ ผู้ชมเห็นหรือเปล่า เห็นปะ ครับจัดการเลย ผ่านแมวตีแล้วครับ อยู่โล่งๆเนาะ
หวานเต็มหมด
มันยาวจังเลย
เต็มไปช่วงบน
มีหัวน้ำไหม หัวน้ำน้อยอ่ะ
เต็มตรงข้างบน
อืม
พอได้ เดี๋ยวไปลังเลย
ครับเสร็จแล้วครับตีแป๊บเดียวเอง สองนาทีเองมั้ง
ถุงเหล็กถุงเหล็ก
อยู่ใกล้ถนนนี่เองครับ รถวิ่งไปวิ่งมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เออน้ำหวานนี่ก่อน
เจอแล้วผม
ยิ้มแย้มสดใสเนี่ยโอ้
ถึงไหม
โหน้ำหวาน โอ้น้ำหวานเต็มเลยเว้ย
แม่ง ไม้ทิ่มตา จับ
โอ้บาดบินขึ้นบินลง
ไม้ทิ่มกับ
ปั๊บเลยไง
อืม
ดูที่ผู้ชมนี่ หลังที่สามที่สี่
ไม้
ไม่ได้ใส่แว่นนี่
ไหลลวดไปยังไง
โอ้โหบินขึ้นบินลงลอยแบบ เดี๋ยวไปเห็น มองไปอ้าว
เจอแล้วครับ
เคาะตัวออก หลังใหญ่เงินหมดเนาะบ้านใครเนาะหลังบ้านไอ้พดหมดแล้ววะ
ถุง มันมันไปเยอะ
ไปต่อครับผม ไอ้นี่มันกระเถาอะไรนะที่ห้อยๆมาเนี่ย ใช่ ใช่อะไรนะ รากบอระเพ็ดปะ ใช่ไหมผู้ชม เนี่ยกระเถาแบบเนี้ย แต่ผมเคยเอาไปทำไอ้นั่นนะ อ่าถักลังคันสุนละ กระสุนที่ ที่เขา ใช้ลูกกระสุนมาดินเหนียวมาปั้นลูกกลมๆแล้วก็ มันคล้ายๆเป็นคันธนูอ่ะ เป็นคันธนู แล้วก็ เราใช้ลูกลูกลูกอันนี้แหละ ลูกดินเหนียวเนี่ย ยิง ใช้ไม้ไผ่ใช้ไม้ไผ่ทำ สายมันใช้ไม้ไผ่ทำแล้วก็ใช้สายตัวเนี้ย ผมถ่ายดูตะกี้เนี้ย ถักถักเป็นรัง
แก้วตาเจ็บมึง
ครับผม
แก้วตาหลอกมัน
ไม่รู้ว่ากระเถาอะไร อุ๊บเจออีกรังแล้วครับผม ไหนอ่ะ
หน่อยอยู่
โอ้อยู่กับต้นอะไร
กระถิน
อย่างรก <laughs> เอาเลยจัดการเลย อืมอยู่อย่างเงี้ย
ว่า มีใครนะ โอ้ โหน้ำหวาน
โอ้โหหัวน้ำเนาะ
อ๋อ
ดูหัวน้ำผู้ชม
ถุงถุง
เออโหชื่นใจน้อย น้ำหวาน
เอาถุงใส่ครับผม
นักตึกเลยวะน้อย
ไม่เอาลังออกก่อนอ่ะ
น้ำหวาน
อืมเอา
มันหมดเลย ลังใหญ่อยู่ครับผม
โอ้ยโอ้ย
หมดไปละ ถุงมันเล็กไปเปล่า
ถุงนี้ ถุงเล็กไปวะ
เออ
ที่ถุงใหญ่กว่านี้ไหม โดนน้ำหวาน
เอาถุงใหญ่เหรอ
ถุงใหญ่
มีเหรอ
นี่
อยู่ที่เดียวกันปะ
อืม
ครับผู้ชม หลังที่สาม ที่หลังที่สี่ครับผม <laughs> หลังที่สี่แล้วครับ ดูความที่รก อยู่รกๆ เจออีกหลังแล้ว โอ้โหรก ข้าจะเข้าไม่ถึง
ดูมันมาอยู่
เออ
อยู่แล้วแทบมองไม่เห็นเลย
เออตาดีเนาะ เห็นไหมผู้ชมนู่นทางไหน ตัดแล้ว แต่คึม หลังก็พอใช้ได้เนาะ หลังพอใช้ได้เนาะ <laughs> ไปต่อ เอ๊บหมานหมาน ครับผม ใส่ถุงหิ้วเลย สองลังนี้ก็ใหญ่ๆอยู่ ไปต่อครับผม ท่านผู้ชม เดินตามลำน้ำไปเรื่อยเลย ดูที่มันรกเลย มองไม่ค่อยเห็นแล้วผมอะ นู่นขึ้นไปนู่น เจอไหม ไม่เจอ ครับครับผู้ชม ได้มาห้าลัง ดูดิห้าลังก็ลังก็ไม่ใหญ่หรอกเป็นเป็นมิ้มเนาะมันไม่ใช่ผึ้ง เนี่ย เห็นปะ โอ้รอถ้าเดินเกือบครึ่งวันเลยเหนื่อยเลยครึ่งวันพอดีแล้วเนาะ ดูดิ ดูดูสภาพแต่ละคน <laughs> อันนี้เจออันแรก ครับ ได้ห้าลังหกลังเล็กๆครับผม ครับ เอาสวัสดีผู้ชมดิ สวัสดีครับ
ครับ
<laughs> เอาสวัสดีผู้ชมดิ
สวัสดีครับ
อ่า อ่าครับ วันนี้ก็บ่ายจะบ่ายสามแล้วโอ้โหเดิน ตั้งแต่สามโมงเช้า ดูทีเนี้ย
โอ้โหย้อย
ครับ โอ้โหดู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  อร่อยไหมเล่า
อื้อหือ
หายเหนื่อยเนาะ ครับผู้ชม ก็ ก็จะกลับแล้วครับผม ไม่ไหวหิวข้าวแล้ว โอ้ดูกินใหญ่เลยหิวข้าว
มันมาจ่อโน่นนะ
<laughs> อันนี้พันแมวครับผมนี่พันน้อย
ไปต่อนู่นเหรอ
ฮะ
นั่งบ้านในฝน
ไม่แล้วมั้งไม่แล้วล่ะเย็นแล้ว เดี๋ยวจะต้องไป ดักกุ้ง เดี๋ยวจะไป ดักกุ้งครับผม คลิปลุงกบด้วยนะครับ
ผมก็กลับบ้านอยู่แล้ว
ช่องชินเชิญชมครับผม
แล้วแต่
ก็จะก็จะชวนกันกลับแล้วครับผม ไม่ไหวหิวข้าวครับ
ไปส่งตะครบเจ็ดกันเข้าใน
ครับผมสวัสดีอ่าสวัสดีครับผมขอบคุณมากที่รับชมนะครับ